อะไรเขาว่าอะไรของเขา
ไม่รู้เรื่อง
อะไรของเขา
โอ้
ตลกมากกันยังจันเสียงวายวัดเอาโมโหจังแนว
อืม
ฮอดหน้าที่พระอินทร์ตัว
ครับ
ไอ้นี่ บ่นอนเก่งได้เนี่ย
เออ
บ่แปลงท่าหำเถอะแล้ว พระอินทร์หอ
พระอินทร์หอ
วันแล้วก็หอไปก็เวินเวินก็เวิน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 แล้วก็เบียนเจอใจก็หอลำล่วงไปยกขาขึ้นหำขาแม่ อะไรวะอะไรของไม่กระโปรงกระโปรงกระโปรงขาวๆเนี่ยอะไรวะ
ว่าที่มัน
มันทำได้ยังไงวะนี่วะ เหมือน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพผมพอซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ครับผมพี่น้องนะครับพ้อกันอีกแล้วครับกับพ่อลูกคู่ห้าทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล
ในรายการ
มุมเมาม่วนครับผมพี่น้องเอาละครับผมพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เขามารับชมทุกๆสถานที่นะครับทุกสาขาอาชีพเนาะพ่อเนาะนะครับทางไกลทางไกลต่างประเทศก็มีในไทยก็มีนะครับไปทั่วโลกว่าสันเท่าไปนะครับช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนลเฮา ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากพี่จากน้องมาให้กำลังใจตลกผู้เฒ่า <laughs> ตลกรุ่นเก่าที่ยังมีลมหายใจอยู่
เพราะว่าทั่วโลกต่อไปคนนี่ไปหากันง่ายกว่านี้อยู่พอ
ครับผม
มีมีอ้ายหนึ่งมีโครงการอยู่
มันไปหากันง่าย โครงการ
เขาว่าสิเจาะโลกสอดใส่กัน
ฮะ เจาะโลกสอดใส่กันเลย
สอดลงพุ่น
ประเทศไทย
อยู่ไทยอยู่เทิงเพียงอเมริกาอยู่เทิง
ครับ
ไทยอยู่ใต้จังซี่
เจาะลงมาหากัน
เจาะลงไปตวนจดลงสางเลยสอดพุ่นโลด
สอดฮอดกันเลย
สอดกันเลย
บ่ได้ขี่รถบ่ได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ย
บ่ขึ้นมา
เขาสิเฮ็ดยามใดพ่อ
คิดว่าสิเป็นจังซั่นนะ
<laughs> อีกแล้วพี่น้องโอ้ยคิดว่าอีกแล้วโอ้ย
ยังบ่ได้ขี่เครื่องบิน
เอาพี่น้องครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อซอยกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อหามีโฆษณาเขานะครับคลิปของพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์อะเบิ่งโฆษณาให้นำแน่นะครับพ่อให้ได้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจศักดิ์และทีมงาน
แก่ผู้เฒ่าเนี่ยจักหน่อย
ครับผมหม่องสำคัญเด้หม่องสำคัญเด้ ถ้าบ่มีโฆษณาครับ ช่องซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจศักดิ์ก็อยู่บ่ได้ มิฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องเด้อ
เบื่อเฮา
เบิ่งโฆษณาให้นำแน่
เบี้ยของเฮาเบี้ยน้อยหอยน้อย
ครับผม
คำโบราณเพิ่นว่า
เบี้ยน้อยคอยย่าง
เบี้ยน้อยคอยย่าง เพราะของเมียในเฮานี่
ครับ เอาเมียน
บ่แม่นของใหญ่เด้อ
ของเฮาเนี่ยเปรียบ คันเปรียบเฮาคือเปรียบคือผักหอมเหียน อีหยังก็คำโบราณ
ทางอย่าได้ฟ้าวเหยียบย่ำ
เพิ่นว่าผักหอมเหียนอยู่ เห็นว่าผักหอมเหียนอยู่ข้างทางอย่าสะฟ้าวเหยียบย่ำ
บัด
บัดหามันถอดยอดขาว บัดมันเท้ายอดดัว ยังสิได้กายเกิน
กูจะ
ถามเรื่องช่องอื่นเขาลงทุนเป็นแสน เป็นหยังช่องเฮาลงทุนหลายปานใดล่ะ
โอ้ย บางห้วยบ่พอร้อยบ่
ของเฮาลงทุนด้วยใจ
ด้วยใจ
ลงทุนด้วยใจ ด้วยใจ
แต่ว่าเฮ็ดด้วยใจ
รัก ด้วยใจ
เพราะว่าบ่ได้หวังหยังจากพี่จากน้องคักปานนั้น
ครับผม หลักๆ ก็คือเฮาต้องการสร้างรอยยิ้ม
สร้างรอยยิ้มให้
สร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่กับน้องได้คลายเครียด
อันตัว
นั่นคือหน้าที่ของเฮา
นั่นตัว เพราะว่าเฮาเป็นศิลปิน
ครับผม
อันก็ศิลปินนี่คือขึ้นข้าว
เอาจะได้ว่าซั่น
ปีนเป็นขึ้นข้าวเนี่ย ปีนนี่ก็ยังร้องนะ
อันนี้ปิน บ่แม่นปีน
ศิลปิน
อันนี้ศิลปิน บ่แม่นศิลปิน
บ่แม่นศิลปิน
ครับผม
ศิลปินคือนักพากย์ ศิลปินนี่คือหมอลำ
นี่ปินคือนักร้อง หมอลำคือนักแสดง
หมอลำ นักแสดง
ครับ เอาละครับ มื้อนี้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวสิมีแนวใดมาเมามาม่วนกับพี่กับน้อง ลองสดับรับฟังเบิ่งครับ
หมอลำนี่ก็มีแต่กี้เป็นครอบครัวก็มีเด้
หมอลำครอบครัว
จังลิเกหมอ ลิเกครอบครัวก็มีเด้
โอ้ แม่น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 
พ่อแสดงเป็นพ่อ แม่แสดงเป็นแม่
ครับ ครับ
ลูกสาวลูกชายเป็นนางเอกพระเอกนำกันก็มี
แม่นครับผม เพราะว่าเฮ็ดอาชีพหยังก็คือเฮ็ดนำกัน
นั่นแหละ แต่พ่อกับพ่อย่ากับปู่วันดีนี่
ครับ
พ่อกับแม่ พ่อกับลูกไปลำนำกัน
ครับผม
ลำอยู่บ้านฝางนั่นแหละ
ก็คือเป็นพ่อกับลูกกันนะครับ พี่น้องผู้ลางคนก็อาจสิบ่ทันได้ฮู้จักเนาะ คือที่เอ่ยชื่อว่าปู่วันดี ปู่วันดีนี่ คือพ่อของคุณพ่อซุปเปอร์ยาว
พ่อซุปเปอร์ยาว นะครับ เป็นหัวหน้าคณะ
คืออีพ่อวันดีนะครับ ลูกเต้าก็เรียกว่าปู่วันดี
เป็นหัวหน้าคณะ
เป็นหัวหน้าคณะ คณะหยังก็พ่อ
คณะวันดีวัฒนศิลป์
วันดีวัฒนศิลป์
พ่อย่าเนี่ยเป็นตลก ผู้พ่อนี่ก็เป็นฤาษี
ครับ ปู่วันดีอะ
เป็นพระฤาษี มันก็ว่าเนี่ย ชาตินี้แม่น้ำลาพระฤาษีบวชได้ 30 ปี ทางสะพีบ่ทันใด นี่แหละ
ก่อนลำก่อนเนี่ย
ก่อนลำก่อนนี่
มาจากปู่วันดี
ปู่วันดี
โอ้ ผมได้ยินฤาษีหลายคณะเด้ลำ
ลำไปหลายแล้ว บาดเนี่ยผู้พ่อนี่สิเป็นไปเรียนไปแค่จากอาคมจากพระฤาษีนี่ผู้พ่อนี่
ครับ
ตลกก็ย่างเลาะไปเลาะมา <laughs> ย่างไป เฮ้ย เพิ่นส่อง มันสิส่องพ่อนะ เอ๊ะ ฤาษีผู้นี้มันคือเฒ่าพ่ออยู่เฮียนแท้ <laughs> ไอ้ว่าบ้านฝางมันแม่นหัวมันห้องเอา <laughs> บาดนี้ สมัยนั้นมีฮอดปอบพุ้นเด้
ครับ
ไปออกปากอยู่เด้ โอ้ย มึง กูเพื่อนนี่ กูไปนั่งมึงบักโย่นี่ กูหัวจะมาตับแตกมันมา
ปอบ
ปอบ
ออกปาก
คุณนี่
ปอบก็เรื่องหมอลำเป็น
สมัย 50 ปีขึ้นหลังอะ บ่ธรรมดาเลย
ปอบก็เรื่องหมอลำเป็น
จักแล้วไปออกปาก ไปเขาคนอยู่ทางอื่นพุ้น เขาทางบ้านมันป้าหมอพุ้นพุ้น ไปออกปาก
เพิ่นเอิ้นว่าปอบออกปาก
ปอบออกปาก แต่มันไม่ปอบแต่มันมีปอบคนว่าซื่อ
เออ
เป็นโรคเลือดชนิดนึง
เออ
เลือดขึ้นตาก็
คันเว้าอีหลีคันเว้าทางวงการแพทย์
วงการแพทย์มันมีปอบ
ครับ
แต่ก่อนเขาว่าพ่อยาวนี่เป็นตลกคนหัวรอดจนตายก็มีเด้บัดนี้เขาว่าปอบไปกินเขาเลย
ปอบไปกินเขาก็มี
เออ
ว่า
ขากันไก่มันข้าง
ว่าเป็นปอบก็มีเลยตั้งแต่มันตายมันหัวตายก็มี
คือมันกั้น
เออกั้นเนี่ยคนเล็กน้อยมันกั้น
มันกั้นคือไห้กั้นเนาะ
ไห้กั้น
เด็กน้อยไห้กั้นนี่ก็ผู้ลางคนก็กั้นกึบไปเลย
หาวค้างก็มีเลย
หาวค้างก็มี
หาวจนเอาไม้ค้างงัดค้างกระไตก็มี
ขากรรไกรค้าง ครับ
หาวค้างก็มี
อันผมเห็นอยู่นี่ประสบเหตุกับตัวเห็นอยู่อันขากรรไกรค้างนี่ปากผิดรูปไปเลยเด้
เออผิดรูป
หน้าผิดรูปไปเลย ซั่วสิคืน
งัดออกบาด
งัดออก
ดังกรึกไปเลย
ครับ ผมไปศึกษาเบิ่งกับวงการแพทย์เพิ่นบอกว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
ว่า
ให้กลืนน้ำลายลงแฮงๆ กลืนน้ำลายลงแฮงๆ
มันจะลั่นขึ้นมา
มันสิคายขึ้น หรือว่าพยายามอ้าปากให้ขึ้น ที่เนี่ยคือให้กลืนน้ำลายลง เพิ่นว่า มันก็สิซ่อยได้
หูอื้อนี่ หูอื้อมันก็แนวแก้กับปืนไก่หนึ่ง เห็นยังไม่เคยหูอื้อบ่
เคย เคยครับ
นั่นแหละ แนวแก้หูอื้อยังบ่
แม่นหยังพ่อ
แม่นอยู่
แม่นอยู่จังได๋
เอ้า ผู้นี้ว่าอื้อ ผู้นี้ก็แม่นอยู่หั่นตั๊ว
โอ้ย โอ้ย หูอื้อ เออ แม่นอยู่ โอ้ยน้อง โอ้ ผู้หนึ่งเราตั้งใจฟังว่าสิได้ความรู้ไปแก้ไขสถานการณ์ เพราะว่าอาการหูอื้อของคนนี่มันเกิดเป็นประจำ
มันเกิดหลายอะ
หนึ่ง ขึ้นที่สูง เช่นขึ้นขับรถขึ้นภู นั่งรถขึ้นภูนี่ก็สิมีอาการหูอื้อ ขึ้นเครื่องบินก็มีอาการหูอื้อ เป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแชร์ประสบการณ์พี่น้องฟังกัน บ่าวโจศักดิ์เดินทางขึ้นเครื่องบินเสีย
มันอื้อ
หูสิอื้อประจำ เวลาเครื่องบินขึ้น
ดับไปเลย
มันสิอื้อหรือว่าขับรถขึ้นภู
เป็นมิ่ง
มันก็สิอื้อ วิธีแก้ก็คือ ผมสิใช้สูตรนี้พอ
ว่า
เอามือบีบดัง
บีบดัง
บีบดังแล้วก็ทักลมให้มันออกหู ทักนี่แหม
โอ้ เซา
เป่าลมออก แต่ว่าบ่ ลมมันสิออก มันบ่ออกดัง เอาออกปาก เพราะแล้วมันสิลวงออกหู มันสิสะหรือลวงวะเลย
เออ มันจะแกล้ง มันจะแกล้ง
แม่นครับ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ
เกี้ยหูมันจะแกล้งออก
ลองเบิ่ง ถ้าผู้ใดมีอาการหูอื้อครับ เอามือปิดดัง แล้วก็เป่าลมออก ปิดปากไว้ ลมมันสิออกหูทั้งสองข้าง แล้วมันก็สิเบาไป ส่วงไป
แก้วิธีพ่อยาว
หรือว่าท่านก็เอาใส่วิธีของพ่อยาว
เออ มีอื้อก็มี
แม่นอยู่ <laughs> โอ้ย ครับ อีกอันหนึ่งก็กลืนน้ำลาย
กลืนน้ำลาย
เออ กลืนน้ำลาย
อันนี้ก็เซา
ก็เซาครับ แต่ว่าที่ได้ผล ผมลองมาเบิดซุวิธีแล้ว ที่ได้ผลก็คือนี่ล่ะ บีบจมูก แล้วก็เป่าลมให้ลมออกหูนี่ โอ้ย ส่วงลวงกระหม่องเลยนะครับ
แต่ว่าอันนี้กินเหล้ามากินอะไรกินขาด
เอาผู้มักเหล้าก็ธรรมดา บ้านผมก็หลาย
กินเหล้าเป็น ไปฮากอยู่ข้างเฮียนเลย
โอ้ เมาแล้วก็ฮาก
เมาฮาก
อันนี้เป็นปกติของคนเมาเหล้า เมาเหล้า
เมียฮ้ายเมียด่าก็บ่ฟัง
ซุมื้อ
บ่ฟัง
ด่าซุมื้อเลย
ด่าเช้าด่าแลงก็บ่ฟัง
โอ้ย
บาดเป็นฮากแล้ว
มาคือบัก ฮาก มาคือบักอ้อมอ้อยเนาะ
ฮากมันฮากมัน แต่ว่าไปยังไปยังฮากอยู่ข้างนั่นล่ะ ข้างเฮียน
เมาแฮงก็เลยฮาก
ฮาก
อยู่ข้างเฮียนเจ้าของนั่นล่ะติ มาฮอดเฮียนแล้ว
มาไปแล้วก่อน มาเลียปาก
เลียปาก
เลียหน้า เลีย
เลียน้ำหน้าน้ำปาก อันฮากมันไงลงมาเพีย
โอ้ย เฒ่าเอ้ย เจ้ามาดีให้ดีขาดแท้ มื้อวานเจ้าคือด่าข่อยคักแท้ มื้อนี้เจ้ามาเอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าข่อยคักแท้
โอ้ย
โอ้ย เจ้าไปเสือเด้อ นี่เด้อ โอ้ย มีแฮงเด้ เอาเช็ด โอ้ เช็ดเบาๆ สิละ เออ เช็ดเบาๆ สิละ
ตาบ่มึน
บ่มึน เออ เนี่ย เราปากกันละ เออ โอ้ย ผ้าเย็นที่ไหน โอ้ย เมียได้ยินเธอแล้ว
เมียได้ยิน
โอ้ย เฒ่าผีปอบเอ้ย หมาเลียหน้าโอ้ย โอ้ย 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 ตายซะเนาะ ตายซะเนาะ พะนะ ให้หมาเลียหน้าเลียปากด้วยหั่นพะนะ โอ้ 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 เมียขึ้นมา เป็นไง ดีบ่เมียเพิ่นน่ะ
ดี เพิ่นว่าเมียเพิ่นน่ะ โอ้ คือสิมือลูบหัวหมาอยู่เนาะ
โอ้ย โอ้ย ลูบเพิ่นน่ะ โอ้ย เนี่ย เออ จะมาเจ้าดีว่าคือด่าข่อยแท้ บ่ดีกัน ผ้าเย็นดีให้ เออ นี่ล่ะ เนี่ย เช็ดร้อนนี่ล่ะ เออ มาเลียรอบปากเห็น
โอ้ยเนาะ
เลียลิ้นหมามันก็อ่อนเนาะ
เออ
เฒ่าผีปอบเอ้ย ปลาเลียปลาเลียปากหามาเลย เมียว่า
โอ้ย ระวังดีเด้อพี่น้องผู้ใดมักเมา ไอ้มื่นตาเบิ่งเสียเกินคันนี้ อันเย็นๆ ใส่หน้า โอ้ยเนาะ
อ้ายหนึ่งไปลำทางภาคกลาง ทางพุ้น โคราชตะกี้เขาฟังลำบ่เป็นเด้
ครับ
เลาะบัวใหญ่ เลาะนี่ เลาะสีดอกสีดานี่ คนละภาษาเลยเด้ สมัย 50 ปีขึ้นหลังอะ
โคราชเขาสิเว้าไทยโคราช
เออ เบิ่งแต่ลิเกเท่านี้
ครับ
เออ พวกอำเภอหยังก็ อำเภอหยังดังกุศลยังบ่ได้ฟังลำบ่เป็นเด้เนาะ
ละ ใครว่าข้ามไปเริ่มไป วิทย์สีดาไปแม่นเลย
อันนี้ไปลำ ว่าจังได๋ก็บ่หัว ลำ ห่านน้อยๆ บ่หัวมัน
ลำภาษาอีสานเฮาเนี่ย
ภาษาอีสาน
ตลกเล่นจังได๋ก็บ่หัว
เออ ได้ยินความมากล่าวต้านจ่าต่อผัวควร แล้วก็แล้วเลย ว่ายังอะไรเขาว่าอะไรของเขาว่า
ไม่รู้เรื่อง
อะไรของเขา
โอ้
ตลกมากกัน ยังจันเสียงวายเพิ่น เอามันโมหัวจังแนว ฮอดหน้าที่พระอินทร์ตัว
ครับ
อันนี้ บ่นุ่งกางเกงในเด้
เออ
เอาแป้งทาหำนั่นแหล้ว พระอินทร์หอ
พระอินทร์หอ
วันแล้วก็หอไปกะเวินเวินกะเวิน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  แล้วก็บินเจิดใจก็หอลำลงไปยกขาขึ้น หำขาแม่ อะไรวะอะไรของไอ้กระโปรงขาวเนี่ยอะไรวะ
ว่าที่มัน
มันทำได้ยังไงวะนี่วะ เหมือนกันเหมือน หอพันไปเลยไปแล้วไอ้หำขาวไปแล้วหำขาวไปแล้ว ไอ้กระโปรงขาวไปแล้ว บ้านออกมาจากรุ่นว่าได้เห็นยังย่างไก่ซื้อกับหัว ไอ้กระโปรงขาวมาแล้ว รอกระโปรงขาวมันจะออกมาเมื่อไหร่บ้า กระโปรงขาวออกมาสิ ขาวออกมาสิ เวิร์นกับเวิร์นมา เล่นสากเดียวมันขึ้น
ว่าหาตาล่ำยาก
ใจในเงินเขา
ว่าหาตาล่ำยาก
ย้อนเอาแป้งท่าหำ แป้งในกี่ขี้โมกใส่ไหมเหนียวมันไหมบอกไงแล้ว
มาเรื่องนั้นฟังดู
อย่างไร
อันซีอีสานปะทะกับสายันยากเหรอ ฟังนะปะทะกับสายัน
เอาเป็นได้ป่ะ
เป็นกับสายัน
สายันดัง
สายันอยู่ใต้พุ่น สายันก็ลองผา ที่เสือบ่ลองผา
ครับ
ยังย่างไก่นาเวทีย่อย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 พวกนี้ก็เตียงไว้ที่อะไรเวทีอะไรของเขานะเนี่ย จ่ายย้ายไปหมด เวลาเขาเลิกจากสายันเขาต้องมาฟังเขา เขาใจเย็นๆเด้อแต่งตัวไปทาโซ่เลยเขามาโดนสายันเขาเลย3 ชั่วโมงเขาเลิกแล้วสนองเดี๋ยวเขาก็ออกเรียนแล้วเขาเรียนแล้วนะ พ่อเรียนจบแทนแท้เขาจบไม่หมดหรอ
ครับ
อ่ะป้าเขาสินั่งเขามานั่งย่างไก่ยั่ว
ก็ฟังแล้วบ่เป็นก็ไป
ไปแล้ว ผมเป็นคนหนังพอสองคน ลำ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 ให้แป้นฟังกับลำให้เดินโรงเรียนฟัง โอ้ ว่าคนที่ฟังอยู่ของมันเขาสายันเลี้ยวเขาแม่นนะเขาว่าฟังเลย ย่างไก่ย่อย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 
คือคนภาคกลาง
เออภาคกลาง
เพิ่นฟังภาษาอีสานบ่เป็นฟังหมอลำบ่เป็น
มีคนอีสานจังซี่คนฟังแหน่ก็บ่มีก็บ่มีโพส
เอาคันไปล่ำคันหันหน้าไปล่ำทั้งภาคกลางนี่ขึ้นยากเลยตัวพอ
ขึ้นยากเลยเนาะ
ขึ้นยากแล้วจักสิว่าจังไดเพราะว่าคันสิเว้าไทยมันก็บ่แม่นหมอลำเนาะมันก็ต้องเว้าอีสาน
นี่เฮามาในสายหมอลำสายหมอลำ
แม่นต้อง
หมอลำมีหมอลำก่อนผู้หญิงนี่หูหนวกเว้ย หมอลำก่อนผู้หญิงหูหนวก
หมอลำหูหนวกหมอลำหูหนวกจะได้เป็นหมอลำ
อาศัยเบื้องหน้า
อาศัยเบื้องหน้า
เบื้องหน้าคู่ต่อสู้
โอ้อาศัยเบื้องหน้าเอา เวลาสิลำตอบโต้นี่คือเบื้องหน้าเอา
แต่ไอ้ผู้ชายนี่บ่จักว่าผู้หญิงหูหนวกบัด
เออ บ่ฮู้จัก
ก็เลย
หมอไอ้ว่าหมอลำมาคนละทางมาพ้อกัน
ถอดใส่กันหมอลำดัง
ถอดใส่กันหมอลำก่อนเนาะ
หมอลำก่อน
ครับ
หมอแค้นกับหมอแค้นตาบอด
เออ
ใส่แว่นตาดำเหมือนกัน แกนแกอะไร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 แกนแกนแกนพูดอยู่ไปหันมาเพมาเพ หมอลำอยู่เพ เอาขาเดมา อยู่พี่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  ไอ้งั้นเพนาเขาอยู่เดียวเว้ย แน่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 โอ้เสียงบ่ได้เป็นหมากฝรั่งมาหยำกูนอนหมากฝรั่งมาหยำหมอลำผู้ชายหมากฝรั่ง
หยำหมากฝรั่งให้คอมันชุ่ม
คอมันชุ่ม อีผู้หญิงลักแก๊ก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 อ้อมฟ้อนอ้อม
ฟ้อนเอาเลย
ฟ้อนอ้อมยำมังฝรั่งกูบ่ได้ลำกูยำมังฝรั่งซื่อๆบ่ทันได้ลำจักเม็ดได้เลยยำมังฝรั่งซื่อๆเพิ่นฟันมันลำแล้วน้องแม่นติเพิ่น เห็นว่ายำมังแบบฝรั่งมันบ่ได้หูหนวกเนาะ
ยังก็เป็นจังหวะพอเด็ก
ว่ามันหมอลำแล้ว มันหูหนวกเนาะ หมอลำบ่มีหูหนวกมันบ่ยินเสียงแม่
โอ้ย
นั่นแล้วเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้ยินเนาะ อันนี้ก็หมอแคนก็เอาเสียงมัดหมอแคนใส่แอวไว้เด้
เออ
บ่ไปไส
บ่ให้ไปไส
บาดนี้ผู้หญิงเพียง
เออ
โอ้ละนา เอ๊ะจะสิใครเนี่ย ได้ยินพอฟังๆกันละพอนะ
โอ้ย
นี่การหากินของหมอลำมันลำบากปานนี้
เออ
บ่ธรรมดาเนี่ย
เออ เป็น
นั่นเนี่ย
ศิลปิน
ศิลปิน
หมอร้องหมอลำ
นี่แหละ ตอนนั้นน่ะท่านผู้ชมนี่บ่ลงกันว่าโอ้ยพ่อยาวลำมาหลายปีแล้ว
ครับ
คือสิรวยเนาะนี่
ครับ
มันบ่แม่นเด้
บ่แม่น
เออ บ่รวย <laughs> เขาว่าตาบคนฝูงปาก พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กิน
แต่ว่าบ่ทุกข์บ่ยาก
ครับ
แต่ว่าปากหมองมีแท้
ปากหมองคือหยังพ่อ
มันเป็นปออย่างนี่
เนี่ย
ดังไฟ
เป่าไฟ
เป่าไฟ
นาก็เป่าอย่างอีกวัน
เออ นั่นแหละ
เอ้า นะครับผมพี่น้อง
ขอให้ท่าน
ฟัง
ขอให้ท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อ ฟังไว้แน่ อันนี้แน่ อันเป็นหัวแน่บ่หัวแน่ก็จำเป็นละ
ครับผม เป็น
แต่ว่าคันคนฮักกัน
เป็นวิถีเก่าๆ
วิถีเก่าๆ
วิถีการใช้ชีวิตสมัยเก่า
เว้าให้ฟัง
เว้าให้ฟัง
เพราะว่าลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่จักว่า
ว้าย
ตั้งแต่พ่อแต่แม่มีหยังนั่งฟังแน่
บ่ฮู้จักแล้ว
อาจารย์ทูลต้องใจต้องลองมันเขาเจ้าบ่จักในซุมื้อ
แม่นไผบุ
แม่นไผบุ
ร้องเพลงหยัง
สมยศธนพันธ์ว่าเสียมสีเสียมรักมันหยังบุ
เออ บ่ฮู้จักเลย
บ่จักเลย
ครับผม
นี่ว่าผู้ลางคนว่า เอ้า ก็น้องฟังเพลงเก่าเนี่ยพัดนำบ่ยอดเนี่ย
ครับ
มาร้องเพลงทูลใจจังซี่เว้ย มันร้องเก่าแฮงโพดว่าซั่น เออ แต่ว่าเก่ากว่านี้ก็ฟังนี่ล่ะพวกเจ้า มีหยังแล้วเก่ากว่านี้ มันก็นะโมเลยซั่นเนาะ
เก่าคักบ่
มันนมมือฟังหมดตัวซั่นเนาะ
ตั้งแต่ตั้งประเทศ
โอ้ คือไผเกิดมาก็ฮู้จักได้ยินเลย
ได้ยินเลย
ฮู้จักเลย
เก่าคักบ่ซั่น
โอ้ ดังแท้
นั่นนะโมเลย
อมตะแท้
นั่นแหละ บอกไปแล้วมันยอมมันยืดท่านผู้ชมที่รักและเคารพ ขอให้ท่านเด้อ มีอายุวรรณะสุขะพละ ศาสตร์กษัตริย์ของเฮาอย่าถิ่มอย่าปา อย่าละอย่าไล่ นี่ครับ มาคู่ขวัญคู่เมืองมาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเฮามาแล้ว พากันรักษาไว้ พากันพ่อย่าก็รักษาคือกัน
รักษาครับผม
รักษาเลย อายุวรรณะสุขะพละจงเป็นของท่าน ลาภรวย ลาภยศสรรเสริญสุข จงเป็นของท่านสู่ผู้สู่คน ต่างประเทศก็ดี ในประเทศก็ได้ ตั้งแต่เมืองลาวเฮา
ครับ
เมืองลาวเฮานะครับ มันก็เฮาฮักเฮาเด้
ฮักกัน
เบิ่งดีๆ
ครับผม
ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละ มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจซา
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ